เจ้าค่ะ
ไม่ต้อง
เจ้าค่ะ
จะเคาะรางทั้งทีต้องไม่ให้สุนัขตื่น เดี๋ยวฉันจะไปดูหญิงการเอง
อย่าร้องทูลหัวของนมเป็นไงมั้งคะ
ปวด
ปวดเหรอ
ปวดเหมือนถูกบิดไส้เลยอ่ะ
อ๋องั้นเหรอคะงั้นงั้นรับทานยาสักหน่อยนะคะ อย่าร้องอย่าร้องพอมีวันเบาๆทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ ทานยาหน่อยนะคะทูลหัวของนม คนดีคนดี นะคะ
ไม่เอา
อนาอย่าดื้อนะทูลหัวของนมนานิดหนึ่งงั้นนมนมป้อนเอานะอ่ะเร็วคนดี
ทานไม่
น่าแล้วมันจะได้หายปวดไงคะ
ไม่เอาอ่ะ
หญิงการเป็นอะไร
คุณหญิงมี
อ๋อ แหนนี่ ดีว่านมอุ่นบอกนะ ไอ้ฉันก็ลืมไปนะว่าหลานสาวฉันเป็นผู้หญิง ไงหญิงการเป็นอย่างนี้ทุกเดือนนะลูก
ฮะ ทุกเดือนเลยฮะ
นี่อย่ามาห้ามมาให้กับฉันนะ เรานะมันเป็นผู้หญิงอะพูดจาให้มันอ่อนหวานเป็นผู้หญิงหน่อยไม่ได้เหรอฮะหญิงการ ไม่เคยได้ยินเหรอว่าที่เขาว่ากันว่าสำเนียงบอกภาษากริยาส่อสกุลน่ะ นี่ขนาดมีรอบเดือนนะ ลืมไปแล้วเหรอว่าเราเป็นผู้หญิงอะ มันเป็นธรรมชาติผู้ชายเนี่ยเขาไม่เป็นกันหรอก เขาไม่มีมดลูกรู้ไหม
เออว่ะ ผู้ชายไม่มีมดลูกนี่หว่า แล้วจะทำไงถึงเป็นผู้ชายได้อะ
ก็ตัดมดลูกทิ้งซะสิ
ตัดมดลูกทิ้ง
โอ้ ไม่ได้หรอกครับคุณหญิงยังไงก็ไม่ได้
ว่าทำไมล่ะ หรือว่าว่าหญิงจะไม่มีเงินจ่าย
ไม่ได้กลัวเรื่องนั้นหรอกครับ ไอ้เรื่องมดลูกอะถ้าไม่มีปัญหาจริงๆไม่มีหมอคนไหนก็ตัดให้หรอกครับ
นั่นนะสิครับคุณหมอฟังก็ยังแปลกๆห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังนี่คุณหญิงบ่นนะครับคุณหมอ ว่าไม่อยากเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงมันไม่ดียังไงล่ะครับ
มันเบื่อว่ะทำอะไรก็ไม่ได้ จะปีนต้นไม้ก็ไม่ให้ปีน จะเล่นไทควันโดไม่ได้ เขาบอกไม่ดีแล้วบังคับให้ใส่กระโปรงด้วย โธ่มาขาหน่อยนะตัดให้หญิงหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะครับคุณหมอครับสุภาพหน่อยสิครับคุณหญิงครับคุณหมอนี่ไม่คุณหมอธรรมดานะเป็นคุณหมอประจำตระกูลท่านป้าด้วยนะ
ก็เพราะท่านป้านั่นแหละหญิงถึงไม่อยากเป็นผู้หญิงอ่ะ
ผมผมลาแล้วครับคุณหมอครับ
ไม่ลาไม่ไปไหนเลย
ไปกลับ
หมอคะตัดให้หญิงหน่อยนะ
กลับที่หน้า
พ่อหมอก็หญิงจะต้องตัด
มันจะมาตัดอะไรกันง่ายๆได้ขนาดนั้นแล้วปะโถเลย
ก็หอมแล้ว
ยังทานไม่ได้นะคะยังต้องแต่งครีมเนยสดก่อน
อ้าวทำไมล่ะครับ
ก็มันยังไม่ได้แต่งหน้านี่คะ เออแล้ว
อืม
พี่จินมาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ชวนรุ่งไปวังจันฉายครับไปหาหญิงการด้วยกันนะครับ
อืมงั้นก็ดีเลยสิคะงั้นเดี๋ยวรุ่งเออเดี๋ยวรุ่ง
เออพี่จินคะ แหมพี่จินอ้อนหาตั้งนานนะมาอยู่ในครัวนี่เองเหรอคะ
นั่นนะสิอาเห็นแวบๆอยู่ข้างนอกก็เลยขึ้นไปตามยายอ้อนลงมา เออนี่รุ่งประเดี๋ยวจัดของว่างเผื่อคุณจินหนึ่งที่นะ เชิญคุณจินไปคุยข้างนอกดีกว่าค่ะ
เออผมมาชวนรุ่งไปวังจันฉายนะครับ
อุ๊ยตายละแหมอาเสียใจด้วยนะคะคุณจินเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะอากับคุณเรืองชัยเนี่ยมีแขกจะมาทานข้าวที่บ้านนะคะเรื่องอาหารรับแขกเนี่ยนะคะเป็นหน้าที่ของลุงคนเดียวเท่านั้นเองล่ะค่ะเออ งั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะคุณจินอาให้ยายอ้อนไปแทนนะคะ
ดีค่ะคุณแม่ดีค่ะ เออ แต่ว่าทำไมจะต้องไปหาหญิงการด้วยล่ะคะ ยายนั่นน่ะซนจะตาย
โอ้นี่ยายอ้อนก็คุณจินน่ะเกี่ยวดองเป็นญาติกับหญิงการก็ห่วงหญิงการเป็นธรรมดากลัวว่าหญิงการน่ะจะเป็นกระเทยน่ะสิจริงไหมคะ
เออจริงครับ
โอ้ยตายแล้วนมเลือกไม่ถูกแล้วล่ะค่ะคุณหญิงขามันสวยไปหมดชุดนี้ดีไหมคะคุณหญิงขา
อืมไม่เอาหญิงเอาตัวนั้นน่ะหญิงชอบตัวนั้น
อ๋อ เอาตัวนั้นแหละค่ะนี่ก็สวย
ไม่ ใช่ตัวนี้
ตัวนี้
เนี่ย
ตัวไหน
นั่นแหละ
เนี่ยเหรอคะ
ใช่แล้ว
คุณหญิง นี่มันขาดวิ่นอย่างนี้คุณหญิงจะใส่ไปได้ยังไงคะ
อืมก็นี่แหละ มันขาดมันมันแพงที่ตรงขาดขาดนี่แหละ พยายามออกจากวัง ก็ไปดูโลกใหม่บ้างสินม
นี่คุณหญิง ยังไงนะนมก็ไม่ยอมให้คุณหญิงใส่ คุณหญิงจะแต่งตัวอะไรเนี่ยให้มันดูถูกกาลเทศะสิคะอย่าลืมว่าท่านพ่อเป็นถึงหม่อมเจ้านะคะคุณหญิงโอ้ยไม่เอานมไม่ให้ใส่หรอกไม่ให้ใส่ไม่เอาไม่ชอบตัวนี้เดี๋ยวเลือกใหม่เลือกใหม่เลือกใหม่
ท่านจะเป็นอะไรก็ช่างท่านสิ หญิงถือว่าท่านน่ะเป็นท่านพ่อก็พอแล้ว
ไม่เอาไม่ต่อล้อต่อเถียงคุณหญิงละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลือก
คุณหญิงขาคุณหญิง
จ๋า
คุณหญิงคะ คุณจินตศักดิ์มาหาค่ะ
เหรอแล้วพี่ลูกมาด้วยเปล่า
ไม่มาค่ะมาแต่ลูกสาวคุณลักษณาแม่เลี้ยงของคุณรุ่งฤดีนะคะ
โอ้ยยอดมารดามาทำไมก็ไม่รู้
อ๋อ คุณหญิง อันนี้สวยค่ะเอาเอาเอาสีนี้สวยนะด่วนนะอ่ะคุณหญิงใส่ตัวนี้เลยนะคะคนดีของนมนะคะโอ้โหสวย
ค่ะ
สวยมากเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเลย ใช่ค่ะนี่ไงสวยที่สุดแล้วอันนั้นก็สีแบบที่นั่นอันนี้มันหวานดีนะคะ
นั้นนมก็ไปใส่เองก็แล้วกัน จ้างให้ก็ไม่ใส่หรอก นั่งทีนึงก็กลัวมันจะออกมาจุกกรูจุกกรู
จุกรูจุกรูลุงดวน
ขา
ไม่สวยหรือยังไงคุณหญิงว่าอะไรมันจุกรูจุกรูฮะ
อุ้ยสวยค่ะนี่ถ้าเกิดลำดวนลดมาอีกสองกิโลลำดวนก็ใส่ได้
เออ
ไหนคุณคุณดมลองใส่สิคะ
เออทำไมก็สวยดีอ่ะอะไรวะ
ไหนหันหลังสิคะหันหลัง หันหน้ามาอีกทีสิคะหันหน้ามาอีกที
อ่ะอะไรวะจะ
อุ้ยสวยสวยค่ะ
อ่ะ
อุ้ยแต่ระวังมันมันจะออกมาจุกกรูจุกกรูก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 ูนะคะ
อะไรวะ
<laughs> อะไรก็หม่อม
ฉันขอสั่งนะนายชม
อ่าให้ทำอะไรที่ไม่เหมาะสมกับพระเกียรตินะก็หม่อมแล้วก็ทำใจให้ชินให้ชิน แล้วเดี๋ยวมันก็จะชินไปเองใช่ไหมกระหม่อม
เป็นต้นว่าเราจะเลิกแบกเกียรติไว้บนบ่าชั่วคราว
นี่ท่านเดี๋ยวคนที่อยู่ในฐานะอย่างท่านเนี่ยแล้วจะถอดเกียรติยศเหมือนถอดเสื้อถอดผ้าอย่างนั้นน่ะเหรอกระหม่อมมัน
เราก็จะเอาเกียรติเนี่ยเก็บไว้ในลิ้นชักชั่วคราวและต่อไปนี้นะเลิกใช้คำว่าฝ่าบาทกระหม่อมสักทีได้ไหม ถ้าไม่อยากให้ฉันเป็นเจ้าไม่มีสาแล้วก็ จำไว้นะ
เป็นไงคะ เมื่อคืนหลับสบายดีไหมคะ
อ๋อดีครับ แต่เมื่อคืนก่อนนะครับผมนอนไม่ค่อยหลับฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยชินกับกระจกฮะ
กระจกเหรอคะ เอ อ๋อ นั่นน่ะเขาเรียกว่าโรงแรมม่านรูดค่ะ เขาต้องมีกระจกเอาไว้เยอะๆสิคะ
เอ๊ะแล้วแล้วเขามีเอาไว้ทำไมจนเกินความจำเป็นนะมันมากเกินน่ะ
ฮะใช่ครับ
เขาก็มีเอาไว้สำหรับให้คนดูสิคะ คนที่จะเข้าไปใช้บริการโรงแรมม่านรูดเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้เข้าไปนอนกันอย่างเดียวหรอกค่ะ เออเขาเข้าไป <laughs> เข้าไปฮือฮือ ฮือค่ะ
อืม
มันเหนื่อยๆไงก็ไม่รู้หมอ จินเขาไม่รู้หรอกนะว่าวันนี้ฉันนัดหมอเอาไว้
ครับ
เขาไปวังจันฉายอ่ะ
ท่านอยากหวยอะไรเป็นพิเศษไหมเพคะ ดิฉันจะได้ทำถวาย
ดีครับ เพราะน้ำหนักท่านลดไปมาก แต่ควรเป็นอาหารอ่อนๆครับ
หมอคะ พบท่านชลัดบ้างหรือเปล่า ไม่ได้ตรวจสุขภาพมาหลายปีแล้วนะ
เมื่อวันก่อน ผมกับผมพบ คุณหญิงครับ
หญิงการนั่นเหรอครับ เป็นอะไรไปครับ ร้อยวันพันปีเนี่ยผมไม่เคยเห็นหญิงการเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะครับหมอ
หลานสาวฉันเป็นอะไรหรือหมอ
คุณหญิงไปขอให้ผมตัดมดลูกครับ
อะไรนะหมอ
ตัดมดลูกทิ้งอะเหรอ
ใช่ จะตัดมดลูกทิ้ง
ตายนี่ มดลูกมันเป็นสมบัติส่วนตัวของลูกผู้หญิงนะจ๊ะ นี่ เธอเรียนวิชาเพศศึกษามาหรือเปล่าหญิงการ
นั่นน่ะสิ มันฟังลำบากอยู่นะ อะไรในร่างกายเนี่ย เป็นธรรมชาติของมนุษย์ เขาสร้างมาพอดีพอดีอยู่แล้วอ่ะ จะตัดทิ้งทำไมอ่ะ
คือมันรำคาญนะพี่จิน หญิงอะถ้าไม่มีนะ ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างอะ
ตายแล้ว นี่เธอไปเอาความคิดบ้องบ้องนี่มาจากไหนเนี่ย ฮะ เป็นผู้หญิงอะนะดีจะตาย พอโตขึ้นเป็นสาวก็มองหาผู้ชายรวยๆแล้วก็แต่งงาน นั่งแท่นเป็นคุณหญิงมีบ่าวไพร่มารับใช้กราบกราน ก็แปลกดีนะที่เธอไม่ชอบเป็นผู้หญิงเนี่ย
ไม่ถึงกับเกลียดหรอก แต่มันกลัว
เธอกลัวอะไรหญิงการ
กลัวโง่ เป็นผู้หญิงมากๆมันโง่ คิดอยู่อย่างเดียว มีผัว
ไม่ไหวแล้วโอ้ยเกิดเหลือเกิน ทำไมมันเป็นอย่างนี้โอ้ยไม่ไหวแล้วก็มาปากเลยพังแล้ว ทนมาตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ย
เป็นอะไรคะคุณ
นี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะโอ้ยนี่มันแกงอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยแกงไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ
โอ้ยมันต้องมันต้องเผ็ดเผ็ดเผ็ดอะไรอย่างนี้ฮะโอ้ย
เชิมเชิม
ปากพังแล้วฮะ
อดทนหน่อยสิ
โอ้ยอดทน
ก็อาหารไทยๆทั้งนั้นน่ะ
อาหารอาหารไทยแต่ว่ากระหม่อมไม่ไม่ไม่ใช่อยากกินเผ็ดขนาดนี้ เฮ้ยโอ้ย
พออยู่ที่โน่นนะนะก็บ่นเดือดถึงอาหารไทยทุกวันเลย
ได้กระหม่อมบ่นถึงแต่โอ้โหอยู่ไม่ไหวแล้ว
แล้วจะมาร้องว่าเผ็ดได้ยังไง
โอ้ยท้องไส้
ทนหน่อย
ท้องไส้จะพังแล้วโอ้ยนี่กระหม่อมท้องของกระหม่อมท้องเนี่ยนะ เคยกินแต่นมแต่เนยอ่ะไม่ไม่เคยไหมเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเลยไม่น่าทรมานข้าในเรือนเบี้ยอย่างนี้ทำเลยอะไรโอ้ยขอน้ำหน่อย
น้ำค่ะน้ำน้ำ
น้ำโอ้ย
อุ้ยทำไมจะเผ็ดปานนั้นคะคุณอุ้ยเอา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 
โอ้ย
อ้า
เผ็ดนะโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เออแม่ค้า
อะไรคะ
ที่แถวนี้นะ มีที่ไหนที่เป็นที่เที่ยวที่น่าสนใจมั่งอ่ะ
อ๋อที่เที่ยวเหรอคะโอ้โหเยอะแยะเลยล่ะค่ะหนุ่มแน่นอย่างพวกคุณคุณเนี่ยนะคะสมควรที่จะเที่ยวตามบาร์ตามเทคเดี๋ยวนี้มีทั้งนะเรานะฮะ ดิสโก้เทคนะแล้วก็มีเอ่อผับนะ แล้วก็มีอุ้ยอีกเยอะแยะเลยล่ะค่ะขึ้นชื่อว่าเมืองไทยนะคะฝรั่งเนี่ยนะร้องว้าว เลยล่ะค่ะ
ว้าว เฮ้ย เออไม่ได้ไม่ได้กระหม่อมไม่เอาไม่เอาไม่เอากระหม่อมไม่เอาไม่เอา โอ้ท่านจริงเหรอ โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้ย ท่านเนี่ยเหงื่อไหลโกรกเป็นน้ำตกเลยท่าน ทำไมมันถึงได้ร้อนอย่างนี้นะ นี่ ท่านครับ ผมว่านะไปหาโรงแรมดีๆอยู่เหอะนะเงิน